สนับสนุนโดย Oppo เอฟ วัน เอส Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone
เป็นเพราะแจงกินเยอะแล้วเหรอคะหมอ
ครั้งนี้เป็นไข้นะครับ
เมื่อคืนโดนฝนมาค่ะ
เมื่อคืนที่ผมไปส่งแจง ฝนไม่ตกนี่ครับ
ช่วงนี้เจอฝนบ่อยอะค่ะ
สงสัยอาจจะสะสมมาจากวันก่อนๆช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องอาหารนะผมขอเลยนะ ให้งดอาหารพวกบุฟเฟ่ ต้องดูแลนะครับไม่ให้ไขมันในเลือดเนี่ยสูงไปกว่านี้แล้วนะครับ เกิดคราวนี้ช็อกหมดสติเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ย ไม่โชคดีแล้วนะที่จะมีปอมมาส่งเหมือนคราวที่แล้ว
แต่แจงไม่ได้กินอาหารพวกนั้นแล้วนะคะ ปอมเป็นพยานได้
ก็ดีแล้วครับ ผมอยากให้คุณแจงหายไวๆนะครับ ผมต้องมีไปสัมมนาที่ญี่ปุ่นน่ะ สามารถพาครอบครัว หรือแฟนไปได้คนหนึ่ง ผมอยากให้คุณแจงไปด้วยนะครับ งั้น ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะ หายไวๆนะ
เป็นมืออีกแล้วที่พากูมา ขอบใจนะ
แต่กูไม่รู้ว่ามึงเลิกกินบุฟเฟ่ต์เพราะเรื่องนี้
ก็ว่าจะบอกอยู่แหละแต่ยังไม่มีโอกาส เด็กๆที่โรงเรียนอ่ะ มึงบอกพวกเขาเหรอว่ามึงชอบกู
ไม่เห็นต้องบอกเลย
เด็กๆยังพูดเรื่องแต่งงานกันอยู่เลย นึกว่าจะลืมไปแล้วซะอีก
เด็กๆอ่ะ ไม่ลืมง่ายๆ เหมือนผู้ใหญ่บางคนหรอก แล้วตกลง จะไปญี่ปุ่นกับหมอป่ะ
ยังไม่ได้คิดเลยว่ะ
บอกรักเขาไปแล้วเด็
พี่หมูรู้ได้ไงพี่
รู้เนี่ยรู้คำตอบด้วย
ไม่น่าบอกเลยนะพี่
แต่พี่ดีใจที่เองบอกนะ ไอ้เรื่องความรักมันก็มีอยู่สองทาง สมหวังกับผิดหวัง ถ้าเองเป็นคนที่สมหวังไม่ได้ ก็เป็นคนที่ผิดหวังอย่างมีความสุขแล้วกันวะ เอานะ ยังไงหมอกิจเขาก็เป็นคนดี
แล้วผมอะพี่
เองก็ดี
ก็ดีทั้งคู่อะพี่ ผมไม่เข้าใจอะ หมอกิจมาทีหลังผมอะพี่ ที่ผมดูในซีรีส์อะพี่ ผู้ชายสองคนก็ดีทั้งคู่ สุดท้ายนางเอกก็ยังเลือกพระเอกที่มาก่อนเลยพี่
โอ้ยนั่นมันในซีรีส์อันนี้มันชีวิตจริง สุดท้ายน้องแจงก็ต้องเลือก จะให้เขาเลือกคบคนดีสองคนพร้อมกันได้ไง
แจง กูขอโทษเรื่องเมื่อวานนะเว้ย แต่ถ้าย้อนเวลาไปได้อะ กูก็จะบอกรักมึงเหมือนเดิม ตั้งแต่รู้จักกัน มึงเป็นทั้งเพื่อน และเป็นคนที่กูรัก แต่ดูท่าเราน่าจะโอเคกับความเป็นเพื่อนมากกว่านะ กูเข้าใจความหมายของคำว่ากันซีแล้วอะ และกูทำแบบนั้นมาตลอด ถ้ามึงไม่มีกู มึงอาจจะไม่โสดถึงป่านนี้ก็ได้ ไม่สินะ ตอนนี้มึงไม่โสดแล้ว ที่ผ่านมากูก็แค่รักษาสถานภาพของมึงเอาไว้ ด้วยคำสัญญาของมึงที่พูดตอนเมา คำสัญญาที่กูคิด เข้าข้างตัวเองมาตลอด ว่ามึงไม่ได้พูดเล่นๆ มันคงตลกน่าดูอะ ที่เราจะเลิกใช้คำว่ากูกับมึงเพราะกลัวลูกจะคิดว่าเราไม่รักกัน ขอสารภาพนะเว้ย ตอนเดินหนีมึงไปวันนั้น กูไม่ได้โกรธ แต่กูอาย เราอาจจะไม่ได้เจอกันสักพัก รักมึงนะ ปอม
เชิญครับ เดี๋ยวผมถือของให้นะยืนตรงนี้นะ ไปครับ เชิญขึ้นมา
ทานเยอะๆนะครับ
ไม่ มันไม่ใช่
คุณแจง คุณแจงเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันไม่ใช่ผักกาดหอมอะค่ะ
อันนี้มันก็ผักกาดหอมนี่ครับ
อ้าวเหรอคะ
คุณแจงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะ แจงมีปัญหากับเพื่อนนิดหน่อยอะค่ะ
เพื่อนคนนั้นนี่ คือคุณปอมใช่ไหมครับ
หมอกิจเป็นหมอดูปะคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่รู้จักคุณแจงมาเนี่ยผมเห็นคุณแจงก็มีเพื่อนอยู่คนเดียวอ่ะก็คือคุณปอม
จริงด้วยค่ะ
นี่คุณแจงก็ดูดูแคร์เขามากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ เฮ้ย แต่ไม่ได้แคร์ในแบบ
<laughs> ผมผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหรอกครับผมก็รู้นะครับว่าคุณแจงแคร์คุณปอมแบบเพื่อนอะแต่ผมว่าคุณปอมเนี่ย ผมว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
หมอกิจรู้เหรอคะ
คุณแจงดูไม่ออกหรอครับเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ คุณแจงน่ารักแบบเนี้ยถ้าผมเป็นคุณปอมนะ ผมก็หลงรักเหมือนกันแหละนะ
แต่แจงคิดไปกับปอมมากกว่าเพื่อนไม่ได้จริงๆนะคะ อืมมันคิดไม่ออกจริงอะ
เอาแล้วนี่คุณแจงลองคุยกับเขาบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
กลัวมันจะไม่คุยด้วยสิคะ
อืม
ตอนนี้ก็หายไปเลย
นี่เคยได้ยินไหมครับว่า ถ้าฝนไม่ตกอ่ะอย่าเพิ่งรีบกางร่มสิครับ
เออแจงกลัวเปียกไหมคะ
ทานอาหารดีกว่าครับ
เอาปอม พรุ่งนี้มีส่งเพิ่มอีกสองบ้านนะ แต่ของบ้านคุณหมอ ถ้าเองไม่อยากไปส่งเดี๋ยวพี่ให้เด็กไปส่งก็ได้
ไม่เป็นไรพี่ ไม่ได้เจอหน้ากันอยู่แล้วครับ
กะทิของน้องแจงก็ไม่เจอหน้า แล้วทำไมเลิกซะล่ะ
ตอนนั้นผมแค่ แค่หวังดีนะครับ
แล้วตอนนี้ไม่หวังดีแล้ว
ตอนนี้แค่ยังไม่อยากเจอครับ
แต่พี่ว่า ไม่อยากเจอก็ต้องเจอ มาโน่นละ
สุดท้ายไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไงเราทำได้เพียงยอมรับมัน เพราะชีวิต ยังต้องเดินหน้าต่อไป
ไปไหนอะพี่
เอาเฮ้ยมึง เออ ไปหาแจงเว้ย
พี่แจงอยู่ไหนอะ
ญี่ปุ่น
นั่นมันไกลไปปะเนี่ย